เดี๋ยวกูปาหน้าโพสต์
สวย โดนปะ ตายสองพี่นนท์ไอ้เหี้ยหมด พี่กราฟไปดิ ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไม่ตาย
ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
เดี๋ยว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 
ตายหมดไอ้เหี้ยมาดิ
ไว้
เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ ตายอีกไอ้เหี้ย จะเอาเราเนี่ย
เอามันมันมาแล้ว
ต่อดิต่อเรียกดิพี่ ต่อไอตัวมาวินอะ
เอาพี่ต่อหนึ่ง
ล็อกล็อกล็อก
เกือบตาย
เราเนี่ย
เฮ้ย เอส วี ดีแตกไอ้เหี้ย
ครับ
ไอ้วิธีแตกเออ
เออ
เก็บได้ไหมเก็บได้
มันน่าจะเก็บ
เอาไอ้วิธีแตกถ้าเอาหมดเอาหมด
ครับครับ
เดินไปไหนร้านร้าน
คันนี้แตกเปล่าวะกูยิงคันนี้แตกปะเก็บได้ปะ
ใช่ใช่ แตกอีกหนึ่งแตกอีกหนึ่ง
รู้เก็บได้ปะเก็บเก็บคนนึง
ไม่ได้ไม่ได้
กราฟล็อก
ครับ พี่กราฟรอมันใหม่ดิ
ตายนึงตายนึง
แตกอีก จะแตกอีก
ยายาหมด
จะแตกอีก
กราฟระวังกราฟจะแตกสวย
มันตั้งตู้แล้วตั้งตู้เก็บเอส
ล็อกไว้ล็อกไว้
วีดี แล้ว
เยอะๆสามตัวพี่ไอ้ต้าเอาปะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
จะหมดไว้เฮีย
รอรอเก็บพี่เฟรมอ่ะต้องเก็บเว้ย
ผมเก็บไม่ได้ผมล็อกอ่ะ
อย่าเก็บกราฟอย่าเก็บกราฟอย่าเก็บ
ไว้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 
กระโดดไอ้เหี้ย
มันปาดอ่ะถ้าผมเก็บมันปาดเพื่อนตายหาหมดอ่ะ
เฮียเมืองพึ่งจังวะ
เออพี่ไม่ต้องเก็บพี่ล็อกไว้ก็ได้ล็อกไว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 ้
นี่ไงโอ้ย เอสวีดีชาร์จโพสมันโหดไป
ไปเก็บของก่อน
โอ้เล่นยากว่ะเยอะเกินอ่ะ
เยอะจริงเยอะจริง
ไหวไหว
สาม
ไหวพี่ไหวพี่ดีไหวพี่พี่ดีไหวพี่
ไหวพี่ไหว
ตายตาย
ตาย
โอ้โห
ผมไม่ได้เล่นมุมนอนเว้ยเหี้ย
โดนหน่อย ยื้อไว้ยื้อไว้พี่แป๊บนึง ตาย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 พี่
ตายยัง
เดินเคลียร์กับผีตายตายแล้ว
เชี่ย
พี่โดนตัวไหนผีตบเหรอ
ยังยัง ยังอยู่
โอ้หลังผมเกิดวะ
ก็เอาโล่เข้าผิดช่องไอ้เหี้ย ยาหมดละ ไม่ได้
ตายแล้วพี่ ห้าวไงเปิดกูก่อนเฮีย ชุดเต็มหลังผมวะผมต้องเอาไอ้เฮียนี่วะ
ดี
พีดีมีนะมันน่าจะเก็บของอยู่มั้งพี่หิวอ่ะ
มันอยู่ไหนวะ ยังยัง โอ้ไม่ตายเหี้ยยิงโคตรเยอะ
ชุดเต็มแตกไอ้เหี้ยมาดิ
บนพีดีอ่ะพี่ เดี๋ยว
คนพีดีมันตอดผมอยู่อ่ะ
โอ้โห
มันโดดลงแล้วพี่
โดดแล้วใช่ปะ
ชุดเต็มแตกหน้าผมเย้เก็บไม่ได้ อยู่บ้านขาวพี่ตอนเนี้ย ตายหนึ่ง ตายสองตายสาม
หนึ่งตายหนึ่ง
ตายตาย หมดปะ เหลืออีกเหลืออีก
เหลือเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
เหลือตัวเดียว
เคลียร์ดิรอรอ จะได้เคลียร์ของ เอาดิเคลียร์เลย ตาย
ตาย
มาละหน้าโพสล็อกล็อก
นี่ไงเข้าตัว
ตาย
อ๋อพี่พี่พี่เอ็กต้ามันอยู่หลังพี่
เอ้า
ตาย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 
ไอ้เหี้ยมันเข้ามาได้ไง
เออผมก็นึกว่ามันออกไปข้างนอกเห็นพี่ไปนั่งข้างมันอ่ะ คือดีนะไม่ตาย
ก่อนเล่นละ
มาแล้วมาแล้ว ซ้ายมาแล้วนะพี่ ชิดพุ่มหญ้ามาแล้ว สองตัวสามตัวโอ้
รับกระแทก
มาแล้วอุ้ยชุดเต็ม จะแตกอุ้ย
ล็อก ล็อกล็อกให้ขาดนะตั้งโล
ล็อกล็อกชิวๆเลย สามตัว แตกหนึ่งแตกหนึ่งนี่ไง
ล็อกไว้ล็อกไว้ ผมดูดของให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ข้างหน้าอยู่ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ไม่ตายตายปะ ยิดอ่ะ ยิงเจ็บสองเลยนะปาดได้นะ
ไม่แตก
เอาเฮ้ยเดี๋ยวมาดิเฮีย
ตาย น่ายิงเนาะมึงอยู่นิ่งๆเนาะ
นี่ตายน่ะ
<laughs> เรียบร้อย
เราไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
กลัวมีตัวอ้อมมาเออเราเล่นเลยไม่มีอะไรหรอกรีบไปขี่ไปเนี่ย
อืม
เออเอา ตายเฮียโง่
อีกตัวหนึ่งจะไปดิสพี่ พี่
ขวาขวาขวา
ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง ไม่ได้ว่ะเล่นยากจัง
ขวาอยู่ตรงไหนโล่ไม้เหรอ
ขวาอยู่หิน หน้าผม เนี่ย มาตรงนี้
ซ้ายไม่เห็นนะ ขวาอยู่หินใช่ไหม
นั่นแหละซ้ายซ้ายซ้ายเนี่ยตรงนี้
อ๋อเห็นแล้ว
ตีเปล่าบน
ตายหนึ่งตายหนึ่งที่ลงขวา
เอาขวามา
เอาขวาดิ สกาไนท์ จะตาย
ไม่ตาย
จะตายอีก
ไม่ตาย
เกิดไหนวะ
ได้เพื่อนแล้วมา ตามมายัง
กำลังลง วอลพีเข้าสู่โดนแบบ
เออ
ปืนเกาะ เนอะ
ฟ็อกซี่ดันออก
ไหนวะ
ตาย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  พี่พี่
ฟ็อกซี่ตายอีก
กดแม็กกันลง
ไม่เท่าไหร่หรอกเคียเนี่ย กูมีโล่อีกเว้ย
เตรียมระเบิด
อยู่ไหนวะ เจ็บเจ็บเจ็บ ตา
เรียบร้อย
ฮ่าฮ่าฮ่าตะกาตาย
ย
ตีตายหนึ่งพี่
มาค้ำให้ผมได้ปะเดี๋ยวชิด
ตายอีกหนึ่ง
ไป
หมดหมดหมด
เตี้ย
จอมันอ้วนตุบจัด เฮ้ยมันอยู่หน้าหน้าผมนี่หว่า
เฟรมหลังเข้า
เออ ผมจะยังไงดีวะ
หลังหลังวิ่งออกไปแล้วหน้าหน้าพี่ตัวไหนอะ
บนบนหินเลยสองตัว
เออ โอ้ตายมัน
ตาย
ก็หัว
ตาย
สวย
บัดซบจัดมีแค่ แค่นี้
ผมลองไปเก็บของผมแล้วของผมกำลังพี่ไปเก็บของข้างบนระเบิดมาก
ได้ได้ ใช่เหรอ
ระวังไอ้เหี้ยหกเก้ามาหาขวาดิ
ระเบิดระเบิดเลย
สวยตีตีมาหน่อยตีมาหน่อย วันนี้ไม่ได้แน่เลยพี่เฟรมอ่ะ
เป็นไร
พี่คุ้มหลังให้หน่อยได้ปะหรือจะดิสเลย
ผมมันอ้อมเต็มเลย
โอ้ไม่ได้ไม่ได้อะยากยาก
เดี๋ยวโดนยิงยับเลยเนี่ย มาคนเดียว
ตายหนึ่ง
เฟรมยิงให้หน่อยยิงหลังผมไม่ได้
นอนตัวไหนอ่ะ ทุกเม็ดพี่กราฟเอ้ยจออ้วน
เฟรม เนี่ย
พี่ได้ของคืนยัง ตายตาย
สวยกูได้ของตัว
โอ้
เห็นว่าเดี๋ยวผมยิง
ได้ได้พี่เลขไหนวะ
ตายหนึ่ง
ตายตายตายพี่รับพี่ผม
โอ้ยโดนซ้าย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 
เอ้ยชุดเต็มชุดเต็มมันมาสามตัวเลย ฉีกขวาไกลตัวหนึ่ง
โอ้แม่งเหี้ยแป๊บนึงแม่งหมดแป๊บนึง ซ้ายเข้านะ
ได้ได้ได้ ขวา ตายตายหนึ่งตายหนึ่งพี่เยอะซีเม็กสองอันหมดเลย
สวยสวย
ให้มาวินน่าจะชิดต้นนู้นนะมั้ง เจ็บเจ็บเจ็บกอเล็กเจ็บ
ปืนเล่นกัน ระวังเกิดเข้าหลังนะ
ได้ ได้ได้ได้
อ๋อมันเกิดกับผมสองตัวตรงนี้
โอ้โห ต้องกดซีแม็กยัดไอ้นี่วะ
ตายหนึ่ง
สวยสวยสวย จะไปไงวะไอ้มาวินเกิดนู่น โอ้ล็อกให้ไม่ได้เลยมันไม่พอเลย
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันยิงผมมัน กลับแล้วกลับ ตาย
สวยพี่ หน้าผมตาย เหลือตัวเดียวละ เหี้ยจะดันไปยังไงวะ
ผมได้มุมผมได้มุม หลังให้นะ ล้อมหลัง
ตายตายตายหนึ่งพี่
สวยสวย
ชุดเต็มแตก ตายหนึ่งตายอีกหนึ่งพี่เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว